สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
เอะอะกระโปงของดีมีโชว์จะเก็บไว้ทำไมคะเอะอะเอะอะกระโปงเอะอะเอะอะกระโปงไม่เพียวไม่โชว์มาดูซะให้เต็มตา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเพียวไลฟ์สวยรวย
เพียวไลฟ์สวย รวย
เสน่ห์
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 ค่ะอยู่กับนะคะน้องติ๊กเพียวลายจ้า
ค่ะ
ไก่เพียวไลฟ์ครับ
น้องนัทเพียวไลฟ์ค่ะ
เอานะคะมาเจอพวกเขานะคะที่เห็นชุดแบบนี้นะคะอยากคิดว่ามือนี้พวกเขาจะมาเต้นหางเครื่องซูเบอร์
อืม
<laughs> มอแมนค่ะก็อยากถ่ายแบบว่าแบบเออและการสดใสสดชื่นมีความหนาฮักมีความสูงอายุ
ใช่
โอ้โหเมื่อตะกี้ยังคิดว่าตัวเองเป็นนักร้องนะมีแดนมา กำลังคิดอยู่เลยเนี่ย
เต้นเต็มที่เลยดะดะโธ
เออ่
นะและมื้อนี้นะคะ
กำลังคิดเลย
ความพิเศษของเขาก็คือว่ามีนะคะคุณผู้ชมมานะคะมาชมการดำเนินรายการของเขา
มาให้กำลัง
ใช่มาให้กำลัง
มาให้กำลัง
ใจ
ใจเรียกว่า
ใจ
โอ้โ
คึกคืนกันเลยที
พร้อม
ห
เดียว ก็ต้องขอบคุณมาก ๆเลยนะคะ
ครับนะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน
ค่ะ
นะคะมีทั้งแขกกิตติมศักดิ์ <laughs> นะคะที่มานางให้กำลังใจเขานะคะ คุณผู้ชมขาเนาะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาชมนะคะการดำเนินรายการการจัดรายการมาให้กำลังใจ หรือว่าอยากจะเข้ามาคุยงานกับเขามาเบิ่งงานเนี่ยคือติดต่อเขามาได้นะ
ใช่ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ครอบครัวเพียวไลฟ์
แม่นแล้วนะคะ และอากาศแบบนี้ค่ะอาจารย์คะฮ้อนๆแบบนี้ถ้าให้เลือก
อ่า
กินน้ำย่างเนื้ออาจารย์จะเลือกน้ำอย่าง
เออเอาจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบว่าชอบน้ำสะอาดสะอาดเย็นๆดีกว่า
อืม
อืม อาจารย์เขารักษาสุขภาพ
น้ำมันมักน้ำสะอาดอย่างอื่นผัดว่ามักสะอาด
โอ้ยแบบนั้นนิดหน่อยทนได้
คุณผู้ชมคะแล้วมีหลายคนนะคะโดยเฉพาะเด็กประถมมัธยม
อืม
ที่มากินน้ำชนิดหนึ่งนะคะ แล้วขอบอกว่าน้ำชนิดนี้แหละค่ะจึงเฮ็ดแบบว่าให้สุขภาพของนะคะเด็กไทยหรือว่าเด็กต่างชาติเนี่ยก็คือว่าย่ำแย่นะ
ถูกต้อง
ติดกันงอมแงม
ใช่หรืออาจจะเป็นวัยเหมือนพวกเราก็ได้นะ
ติดกันง้อมแง้มเลย ก็กิน
ที่บางทีแบบคือมันเป็นการดับกระหายคลายร้อนในชั่วขณะหนึ่งนั่นเองเราก็เลยจะเลี่ยงไม่พ้น
เอ๊ะ แต่จริงๆอาจารย์คิดว่านะมันมันไม่ใช่มันมันเป็นแฟชั่นมากกว่าพอไปสั่งอาหารเสร็จปั๊บนี่เอาแก้วใหญ่แก้วเล็กคะ
ไอ้
เพิ่มสิบบาทไหมคะ
จริง
อะไรอย่างนี้
เออเพิ่มสิบบาทไหมคะ
นะ
ไม่มันเป็นมันเป็นแบบ
ไม่ใช่มันก็คู่กันได้มันแล้วแต่คนอะไรอย่างเงี้ยแหละ
นี่จริงอ่ะ
มันดับพวกอาหารพวกเลี่ยนเลี่ยนได้ปะคะ
นี่ก็น่าจะได้ใช่
ก็ได้นะ
คือสมมติเวลาเรากินพวกจังฟู้ดอะไรอย่างงี้ไง
อ่า
เราก็จะต้องติดว่าเออขอน้ำอัดลมดีกว่าอะไรอย่าง
อ
นะ
นี
ื
้
อืม
ม
อื มมันจะทำให้รสชาติอาหารดีขึ้นบางคนก็คิดไปเอง
นะคะก็คือว่า คิดว่าอย่างสั้น
เขาคิดไปเองจริงๆแล้วมันสู้อะไรที่เป็นน้ำนี่แหละที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะโดยเฉพาะน้ำดื่มที่แบบไม่ต้องไปแช่เย็นเลยเนี่ยดีสุดๆแล้ว
น้ำดื่มสะอาด
ดีสุดๆแต่ว่ากะคนที่กินแบบนี้ก็หน่อยเป็นประอาจารย์
อืม
ใช
ค่ะ
่
น่านะคะมื้อนี้เขาก็เลยจะมาแชร์นะคะความรู้เกี่ยวกับนะคะมีอีหยังอยู่ในน้ำอัดลม
ใช่ อืม
เดี๋ยวเขามาฟังกันอย่ากินอย่างเดียวค่ะเขาต้องรู้พร้อม
ใช
ใช
นะคะมื้อนี้เดี๋ยว่มอบหน้าที่ให้คุณนัดกันแล้วกัน
่
ภาษาอังกฤษมันเยอะท่านผู้ชม
ภาษาอังกฤษมันเยอะ
เป็น เป็นการ โบยกันสุดฤทธิ์มันก็เป็นน้ำอัดลมค่ะคุณผู้ชมที่ใครๆที่รู้กันอยู่แล้วว่ามีหลากหลายชนิดมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นอาหารที่ไร้คุณค่าทางอาหารแต่ก็เชื่อว่าเป็นเครื่องดื่มที่สามารถคลายร้อนได้ในชั่วขณะค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมชนิดไหนนะคะก็มีองค์ประกอบหลักค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำน้ำตาลกรดคาร์บอนิกกรดฟอสฟอ
อืม อืม
กรดฟอสฟอริกคาเฟอีนสีและกลิ่นหรือรสรวมถึงสารกันบูดที่ล้วนแล้วแต่อันตรายต่อร่างกายทั้งนั้นเลยแล้วเชื่อไหมคะว่าพวกที่เขานิยมกันตอนนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม
Light Zero Diet นั้นก็จะมีสารที่ให้แทนความหวานได้
อืม
อืม
แต่ไม่ให้พลังงานอันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่าสารที่ให้ความหวานบางชนิดเนี่ยก็คือมีอันตรายมากๆเลยที่เป็นสารที่ก่อมะเร็งด้วย
อืม อืม
บางคนอาจจะคิดว่าแบบเออกินได้ไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เปล่าเลยบอ
จริงๆแล้วถ้ากินไปเยอะๆมันก็เป็นผลเหมือนกัน
อ่านะคะ
แต่จริงๆเขาบอกว่าน้ำตาลมันเยอะนะไอเนี่ย
น้ำตาลมันเยอะจริง
ใช่
เออ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะคะร่างกายของเขาเนี่ยต้องการนะถ้าเป็นผู้ใหญ่แบบนี้นะประมาณหกช้อนต่อมือช้อนชานะบ่เกินหกช้อนแต่ว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ยบ่เกินสี่ช้อนชาต่อมือ่แต่ว่าไหนนะคะน้ำอัดลมเนี่ยกระป๋องนึงเนี่ยมีประมาณเจ็ดช้อน
อืม ใช
ใช
ชานะ
เย่อะมากๆเลย
ประมาณเจ็ด
เออแล้ว
ได้
แล้วถ้ากินแบบสองกระป๋องสองขวดสามขวดจะเฮ็ดจังใด
ถูกต้องไอสารแทนความหวานที่ชื่อว่าแอสปาร์แตมเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกแบบลิ้นเฟื่อนเฟื่อนฝาดฝาดนั่นเองที่นัทก็รู้สึกมาเวลากินไปเนอะบางทีแบบเลี่ยงไม่ได้แล้วอยากกินจริงๆอันนี้ก็
อ่า อ่า อ่า
จริงๆอาจารย์ไม่ชอบมันเลยน้ำอัดลมไม่ไม่ไม่ทานจริงนะยกเว้นแต่
ต้องระวังไว้ด้วย
อืมนะ
แบบเฮ้ยเรามันจำเป็นจริงๆที่เขาไม่มีน้ำอื่นให้เราทานละ
ค่ะ อืม
อืม
เพราะว่าเป็นคนที่หลีกเลี่ยงแล้วก็ไม่ชอบจะทานไอ้ขนาดน้ำตาลอาจารย์ยังไม่ทานเลย
โอ้
แต่ก็ดีแล้วแหละอาจารย์โอ้ยทุย
เพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่หวานอยู่แล้ว
โอ้ยตีแรงนะเนี่ยคุณผู้ชมอะไรจะตีแรงขนาดนี้อาจารย์ดีแล้วแหละเพราะอาจารย์สูงวัยแล้วไม่ควรที่จะรับประทานพวกแบบนี้เพราะมันไม่มีประโยชน์โอเคแล้วค่ะอาจารย์เพราะว่ามันมีกรดฟอสฟอริกซึ่งมีความเป็นกรดสูงมากที่จะละลายตะปูเนี่ยได้ภายใน
อืม อืม
สี่วัน
สี่วัน
ละลายตะปูได้
สี่วันละลายไปเลยนะคะคุณผู้ชม
โอ้โหแล้วท้องไส้เราล่ะ
แล้วเขากินเข้าไปในท้องใส่เฮา
ใช
อืม
่
ไอ้ยะแล้วคิดเบิ่ง
ถูกต้องแล้วปัญหาต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะอะไรต่างๆก็จะตามมาหรือคนที่เป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วเลยยิ่งมาดื่มน้ำ
ค่ะ
อ
อัดลมเนี่ยมันก็จะทำให้เสียสุขภาพมากๆเลยคุณผู้ชม
ืม นั่นแหละบางท่านไปสงสัยว่าตัวเองทำไมถึงแบบว่ารู้สึกปวดท้อง
ใช่
โอ
แบบว่าเออ้ทั้งทั้งที่ทานข้าวไปแล้วแต่ที่ไหนได้
เรามีคลิปให้ดูด้วยนะเอาเอาคลิปขึ้นมาดูเลยค่ะนี่ก็จะเป็นคลิปนะคะพี่ติ๊ก
อืม เดี๋ยวจะตกใจว่ามันใช้ล้างรถได้ด้วย
ใช่
ล่างเครื่องบินก็ได้
เออล้างเครื่องบินได้เป็นสิ่งที่น่าตกใจมากๆเลยไม่เคยเห็นเลยนะ
อืม
ค่ะ
ใช่วันนี้เราก็เลยเอาคลิปมาให้ดูกัน
ใช่ใช่ท่านผู้ชมไปดูกันเลยว่าอย่าใช้ยักล้างจานมันเด็ดขาดมันจะเปลืองท่าน <laughs> ไปดูคลิปนี้ครับ
ดูดูดูแล้วเราก็จะพูดไปด้วยว่า
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะดื่มน้ำอัดลมจริงๆ คุณผู้ชมเพื่อไม่อยากให้เป็นเหมือนคลิปนั้นคือดูแล้วมันก็แบบน่ากลัวอยู่นะที่แบบว่ามันสามารถล้างพวกสนิมอะไรไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมนะ
อืม
ไม่ควรที่จะดื่มในปริมาณมาก
เป็นตาย่านอุ้ย
แล้วก็ไม่ดื่มน้ำอัดลมระหว่างมื้ออาหารหลักหรือดื่มในปริมาณที่น้อย
อืม อื
หลังจากดื่มน้ำอัดลมควรบ้วนปากหรือแปรงฟันเสมอเพื่อป้องกันไม่ให้ฟันผุ
ม ฟันผุ
ส่วนสุดท้ายเลยไม่ควรดื่มบ่อย โดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคกระเพาะอาจทำให้เป็นกระเพาะ เป็นแผลได้
รั่วเลยล่ะไม่เป็นแผลอย่างเดียว
อ่า
อืม
คิดเบิงเบิงจากคลิปของเขาและนะคะมีคนที่รู้จักเนี่ยทำงานอยู่ในสายการบินหนึ่งบอกสู่ฟัง
อืม
อืม
พูดว่าว่าเครื่องบินที่เขาเห็นนะคะใส่น้ำอัดลมนะคะไปทำความสะอาดค่ะเช็ดพวกสนิมคิดเบิงค่ะว่ามันเป็นกรดที่แห้งขนาดไหนและเขากินเข้าไปในลำไส้ของเขาอ่ะถ้ากินติดต่อกันนานๆน่ะท้องไส้จะพังบอกคิดเบิง
พังแน่นอนท่านผู้ชมนะฮะเพราะว่ามันมันอันตรายจริงๆ
โอ้โห ค่ะ
อืม
ล่ะเราควรที่จะมีความเข้าใจ
แมน
นะอย่าไปทานเยอะนะฮะเพราะว่าอาหารที่ดีๆที่มีประโยชน์ของเรานี่แหมเพียวริคอป
ใช
แม่แล้วค่ะ
่
รับประทานกันแล้วได้ทั้งปัญหาได้ทั้งสุขภาพดี
อืม
นะอิ่มท้องนะยังแถมนะฮะ
แม่น ควบคุมน้ำหนัก
ควบคุมน้ำหนักได้ด้วยออกกำลังกายควบคู่
คุมน้ำหนัก มีคุณค่าทางสารอาหารเพียงพอด้วย
ใช่ต้องเก้าชนิดเลยนะฮะฝากไว้ด้วยสำหรับเพียวริคอปนะกาแฟของเพียว
อืม
โทรมาเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์จากเพียวไลฟ์นะคะสำหรับช่วงหน้าค่ะ
ไลฟ์
เราจะมาพูดคุยกันต่อและรับรองค่ะ ว่าจะต้องสนุกสนานแล้วก็มีสาระเต็มๆให้คุณผู้ชมได้รับชมอีก
ใช่ ครับเพราะว่ามีแขกรับเชิญมาอีกแล้วนะฮะ
อืม ใช่
รอเราเอาการทีเดียวสักครู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยพบกันครับ
สักครู่เดียว
เอะอะเอะอะกระโปงของดีมีโชว์จะเก็บไว้ทำไมคะเอะอะเอะอะกระโปงเอะอะเอะอะกระโปงไม่เพลียวไม่โชว์มาดูซะให้เต็มตา
โดยปกติผมก็จะทานกาแฟเป็นประจำนะครับ กาแฟที่ยี่ห้ออื่นที่กินมาเนี่ยมันไม่ค่อยได้เรื่องรสชาติบางครั้งมันไม่ค่อยถูกปากเปลี่ยนไปบ้างยิ่งชงเองยิ่งไม่ได้เรื่องเลยได้มีโอกาสมาลองเพียวริคอปกาแฟคุณภาพตัวนี้นะครับมันทำให้ผมได้รู้ว่ารสชาติกาแฟที่อร่อยกลมกล่อมมันมีอยู่ในโลกนี้ผมดื่มเพียวคอปทุกวันเช้าเย็นนะครับเพื่อจะให้ทำงานต่อได้แล้วที่สำคัญที่สุดเขามีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายถึงเก้าชนิดดื่มแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพผมรักใครชอบใครผมก็จะแนะนำให้ทานพิวริคอปเพราะว่าผมชอบและผมเชื่อมั่นในรสชาติถ้าหากทานแล้วติดใจแน่นอนอยากให้ผู้ชมทางบ้านลองชิมดูนะครับรับรองจะติดใจ
เพียวริคอฟ กาแฟปรุงสำเร็จสายพันธุ์อาราบิก้าที่รวมวิตามินและแร่ธาตุที่มีคุณค่าถึง เก้า ชนิด ช่วยให้คุณสดชื่น กระปรี้กระเปร่า อิ่มท้อง และควบคุมน้ำหนักได้ไปในตัว สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ สี่ แปด
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลฟ์
เอาละค่ะกลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะ ในช่วงที่สองในรายการเพียวไลสวยรวยเสน่ห์นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นช่วงนะคะขอบอกเลยว่ามีแขกรับเชิญนะคะ กิตติมศักดิ์เลยที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะคะและมื้อนี้นะคะ ขอต้อนรับค่ะอาจารย์สุเทพและอาจารย์เจี๊ยบนั่นเองค่ะ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ
โอ้นะคะ
ะ อ่าเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ
ก็ทูแม่นแล้วนะคะ เดี๋ยวจังใดนะคะ ก่อนที่เขาจะไปพูดคุยกันเนาะอยากให้อาจารย์นะคะซอยแนะนำตัวอีกสักรอบนึงเพื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีเอ่อบางคนที่อาจจะว่าได้ดูหรือว่าอาจจะ
ที่ไม่ได้ อ่า ที่พลาดไป
พลาดไปนะคะ
ค่ะ
ครับ ผมอาจารย์สุเทพสุวรรณน้อยนะครับ ขณะนี้เป็นผู้บริหารอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์นะครับ
โอ้โห
อืมค่ะหน้าที่การงานใหญ่โตเลย
ค่ะ ชื่อฤดีสุวรรณน้อยค่ะ เคยเป็นอาจารย์นะคะ แต่ตอนนี้รับราชการแล้วค่ะ
อืมนะคะ
อืม ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจทั้งคู่เลยนะคะ
แม่แล้วนะคะรับราชการนะเป็นผู้บริหารโอ้โหก็ถือว่าหน้าที่การงานนี่ดีเลยทีเดียวนะ
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ
คะดีมาก เยอะแยะเลย่
ใช
นะคะอาจารย์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งบุคคลหนึ่งท่านและสอง
ค่ะ
สองท่านหรือเปล่า
สองท่าน
สองท่านนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ให้ความสนใจนะคะเกี่ยวกับเพียวไลฟ์เพราะว่าด้วยความประทับใจที่ก่อนหน้านี้นะคะเขาก็ได้ว่าไปความประทับใจเกี่ยวกับดีท็อกไปแล้วนะคะของเพียวไล
อืมเครื่องดื่มอาหารคลีนกีวีของเราค่ะ
แม้แล้วแต่ว่าเพิ่นไม่ได้ใส่แค่ดีท็อกอย่างเดียวนะ
ใช
ใช
นะคะเพิ่น่ใส่นี่พร้อมนี่ค่ะประทับใจนะคะเพียวรีคอปของเขาอีกต่างหาก
่
ใช่เพราะเขาเรียกกันว่า
อืม
พูดง่ายๆเลยว่าสองกายหัวใจเดียวกันก็คือหัวใจเพียวไลฟ์เพียวลิคอป
แล้วนี่เราเราเราไม่ได้เอามาให้แขกกินเลยเหรอคะ นี่เอามาให้พิธีกรสองคนกิน
พิธีกรกินนะโอ้จังไหนจะ
พี่ติ๊
เดี๋ยวมันจะเย็นค่ะขอจิบนิดนึงนะคะเดี๋ยวมอบหน้าที่ให้อาจารย์ใกล้นะคะสัมภาษณ์อาจารย์ทั้งสองไปนะคะ
จ้า คุยไปก่อนนะคะ
นะครับอาจารย์เนี่ยประทับใจอะไรในตัวเพียวลิคอปของเราครับ
อันดับ
เพราะทราบว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์แบบว่าเคยทานมาเยอะแยะแล้วทำไมถึงมาหยุดที่เพียวลิคอป
ปกติแล้วเนี่ยเราผมเป็นคน ดื่มกาแฟหรือว่าติดกาแฟก็ได้มาเป็นสิบปี
อื
นะครับ
อืม
ม
ในระยะหลังเนี่ยได้รู้จักนะครับกับ ตัวกาแฟของ ของเพียวไลท์ตัวนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกเลยก็คือกลิ่นก่อน
อืม
ซึ่งซึ่งได้ได้ไปที่บริษัท
ค่ะ
เพราะมีความคุ้นเคยกับท่านประธานบริษัทเป็นการส่วนตัว
อ๋อ ครับ
นะครับก็เลยไปแล้วก็เลยท่านก็เลยให้ให้ชงให้ทานก็อืมกลิ่นประทับใจแน่นอนแล้วก็
ใช่
ทานมาเรื่อยๆ สามถึงสี่ ปี
อือหือ
นะครับมีความรู้สึกว่า เขาไม่ใช่กาแฟปกติเป็นกาแฟที่เหมือนกับมีอาหารเสริมอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ครับ
นะฮะถ้าเราดูตัวส่วนผสมแล้วเนี่ยมีทั้งวิตามินมีทั้งโอเมก้าซึ่งเราในวัยเราเนี่ยมัน
ค่ะ
ต้องจำเป็น
ต้องบำรุงสมองละ
อ
ใช
นะฮะก็เลย
่ค่ะ
ืม
ก็จะช่วยได้เยอะและประเด็นก็คือมีแคลเซียม
ค่ะ
นี่แหละที่เด่น
แล้วผมเป็นคนที่ออกกำลังนะครับใช้ออกกำลังบ้างตอนเย็นๆก็จะตีแบดบ้างอะไรบ้างแล้วเราวัยเราเนี่ยห้าสิบขึ้นเนี่ยมันต้องมีความเสื่อมของ
อืม โอ้ยแต่ดูสุขภาพแข็งแรงมากๆเลยนะ
มวลกระดูกอยู่แล้วนะครับ
นะ
คะตอนนี้
ก็ก็เพราะตัวตัวตัวนี้ด้วย
ใช
อ่า
<laughs> ที่เราเดินป่ระจำเป็นหลายๆปีมาแล้วนะครับ
นะคะคือ คือแบบว่าเวลาจะกินอีกอย่างเนี่ยต้องต้องเลือกนะคะต้องแบบว่าศึกษาเป็นอย่างดีว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยซอยอีกอย่างนอกจากความอร่อย
ใช
นี่เลย่แม่นละค่ะ
ใช่ใช
แล้วอาจารย์นะคะทานบ่ค่ะกาแฟของเฮาค่ะ
่
ก็ต้องทานสิคะบ้านเดียวกัน
เออ
ไอ้ยาโอ้ย
อือหือ
นามสกุลเดียวกันนะคะ
คือต้องบอกว่าก็ติดกาแฟเหมือนกันนะคะคือวันหนึ่งเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆคือไม่ต่ำกว่าสามแก้ว
ค่ะ อื
อืม
ฉะนั้นเคยทานกาแฟมาเยอะทานทุกอย่างใครว่าอะไรดีก็ลองทาน
ม อืมนะคะ
รสชาติติดจริงค่ะติดรสชาติติดรสชาติกาแฟไม่ว่าจะเป็นกาแฟสดไม่ว่าเป็นอะไรแต่นี้กินพวกนั้นกินไปมันก็คือกาแฟมีคาเฟอีนมีอะไรช่วยเราได้จริงแต่มันไม่ได้มีประโยชน์ต่อร่างกายเราเลย
ใช
ในเมื่อเรา
อืม
่
ต้องกินอยู่แล้วเราก็สู้หาอะไรก็ได้ที่มันมีประโยชน์ด้วยแล้วเราก็ตอบสนองโจทย์ของตัวเราเองที่เราชอบกาแฟด้วย
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะเราก็เลยมาเจอตัวนี้จากคุณทิพย์นั่นเองนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พอเจอตัวนี้เราก็กินลองตอนแรกเลยไปหาคุณทิพย์คุณทิพย์ชงให้เอ๊ะหอมจัง
ค่ะ
อืม
พอหอมหอมชิมรสชาติใช้ได้นี่
หอมมาก
อืม
มีฟองน้อยๆคือจริงๆเป็นคนไม่ชอบฟองแบบเลยฟูฟ่องที่
อืม
ค่ะ
มีฟองน้อยๆรสชาติดีไม่หวานไม่หวานเกินไปไม่มันจนเลี่ยนแล้วของอ่ากลิ่นกาแฟก็เตะจมูกอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วแถมพอทานแล้วมันถูกใจพอถูกใจก็เริ่มมาดูคุณสมบัติของเขาอ้าว
ค่ะ
อืม
มีทั้งวิตามินมีทั้งแคลเซียมช่วยบำรุงสมองช่วยบำรุงอะไรต่อมีอะไรมันก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วตัวเองเป็นคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับด้านใช้สมองเยอะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะมันก็เลยช่วยได้ในระดับหนึ่ง
ใช่ก็ต้อง ต้องมีกาแฟมันเป็นตัวช่วยด้วย
นะคะดีขึ้น ใช่ค่ะคือไม่ใช่จะสักแต่ว่ากินเราต้องเลือกว่าเราควรจะกินอะไรแล้วได้ประโยชน์กับตัวเราเอง
ค่ะ
โอ้โหพูด
ด้วย
สุดยอดเลย
ได้ดีมากๆเลยนะฮะ
สุด
นะคะ
เนี่ย
ยอด
นี่อาจารย์คะมีทั้งวิตามิน
นะ
A วิตามิน บี หนึ่ง บี